เขมร ตายสนิทถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง และเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเกมปิดอ่าวไทยระหว่างไทยกับเวียดนามจะจับมือกันเพื่อปิดทะเลทางสกัดกั้นทางเข้าออกกัมพูชาและทางออกทางทะเลมันจะหายไปจากประเทศเขมรทันทีหรืออีกทางหนึ่งนะครับเรียกง่ายๆว่าวงล้อมทะเลเดือดเมื่อไทยผนึกเวียดนามเกมนี้เขมรจะเหลืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจและเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องเขมรวันนี้ด้วย นะครับ <coughs> เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับมันมีประเด็นร้อนขึ้นมาเนื่องจากว่ามีแหล่งข่าวเนี่ยนะครับเขาแจ้งมาว่า วันนี้ทางการเวียดนามนะครับได้ เขาเรียกว่าได้พูดคุยกันอย่างลับๆกับทางการไทยนะครับ <coughs> ประเด็นร้อนอย่างนี้นี่ต้องฟังกันให้จบอย่ากดข้ามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องแค่เส้นแบ่งเขตนะครับ ตามภูมิรัฐศาสตร์นะครับแต่มันเป็นเรื่องของการปิดกั้นทางทะเลเพื่อไม่ให้เขมรนั้นออกไปทะเลสากลได้นะครับคือพูดง่ายๆว่าตัดเส้นเลือดทางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้เลยก็เป็นได้นะครับคือมีรายงานข่าวความเคลื่อนไหวว่าทางการไทยและเวียดนามเนี่ยกำลังจะขยับนะครับท่าทีในส่วนของทางทะเลนะครับมันมีนัยยะสำคัญสำคัญหลายฝ่ายเนี่ยนะครับพยายามตั้งคำถามว่านี่คือการจัดระเบียบความมั่นคงทางทะเลหรือมันเป็นแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์กับเขมร นะครับต้องอธิบายก่อนนิดนึงนะครับว่า พื้นที่ทางทะเลบริเวณอ่าวไทยไม่ได้มีแค่เรือประมงแต่มันเกี่ยวข้องกับพลังงานเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเดินเรือและสิทธิทางทะเลตามกฎหมายสากลหรือ UNCLOS ที่เราเป็นภาคีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักนะครับของอนุสัญญากฎหมายทางทะเลของสหประชาชาติหรือ UNCLOS เนี่ยเขมรมีชายฝั่งติดอ่าวไทย และท่าเรือสำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่น นะครับเมืองอย่างเมืองศรีหนุวิวอย่างเงี้ย ซึ่งเมืองนี้เนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของเขมรขณะเดียวกันเนี่ยครับประเทศไทยก็มีผลประโยชน์ทางด้านพลังงานในด้านอ่าวไทยและทางเวียดนามเองก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของความมั่นคงทางทะเลในภูมิภาคนี้คำถามคือถ้าประเทศไทยกับเวียดนามมีความร่วมมือทางทะเลที่แน่นแฟ้นกันมากขึ้นที่อย่างพูดคุยกันมากขึ้นนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลาดอาจจะมีการอาจลาดตระเวนร่วมอนาคตเนี่ยอาจจะลาดตระเวนร่วมกันก็ได้นะครับกำหนดแนวปฏิบัติการทางทะเลนะครับหรือหาความร่วมมือทางด้านพลังงานทั้งสองฝ่ายซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลกระทบอะไรกับเขมร บางคนบางฝ่ายเนี่ยนะครับเขามองว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยคือการถ่วงดุลอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ก็เป็นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ผ่านมา มหาอำนาจหลายประเทศก็เข้ามามีบทบาทในทะเลของ ทางฝ่าถ้าเรียกทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Southeast Asia นี่นะครับแต่ก็ทางการไทยเองและเวียดนามเองเนี่ยก็นะครับเคยพูดคุยกันเคยกำหนดกรอบนะครับความร่วมมือทางทะเลอย่างนี้มาแล้วนะครับแล้วก็เป็นการร่วมและเป็นการพูดคุยกันอย่างจริงจังเลยนะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วนั้นเขมรเองก็ต้องอาจจะต้องขอเข้ามาร่วมเจรจารอบใหม่ เขมรต้องเข้ามาขอเจรจาแน่นอนครับถ้าเกิดไทยกับเวียดนามเปิดเปิดกันอย่างนี้แล้วนะครับและหากไทยกับเวียดนามเนี่ยนะครับกำหนดกรอบความร่วมมือกันทางทะเลอย่างชนิดที่เรียกว่า ทำต้องต้องทำให้เขมรผมว่าเผลอๆเนี่ยการที่เขมรไปลงปฏิญญานะครับยอมรับกฎหมายทะเลเผลอๆนี่มันรู้เรื่องระหว่างเรากับเวียดนามซะด้วยซ้ำไปว่าถ้ามันไม่ลงเนี่ยมันจะหมดเลยนะครับนี่คือแรงนะครับแรงกดดันที่เขมรเนี่ยโดนไทยกับเวียดนามเล่นเอาไว้นะครับแต่ประเด็นสำคัญคืออะไรครับประเด็นสำคัญคือทะเลไม่ใช่กำแพง ทะเลไม่ใช่กำแพงแต่เป็นพื้นที่ที่มีผลประโยชน์กันเต็มที่เลยนะครับแล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันหากประเทศรอบๆอ่าวไทยเนี่ยนะครับเดินเกมกันอย่างระมัดระวังก็อาจจะนำไปสู่ความร่วมมือที่มั่นคงก็ได้อย่างเช่นเขมรเขายอมรับในเส้นเอ่อเส้น ไหล่ทวีปเราเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นคือการเข้าออกนะครับอ่าวไทยเพื่อจะออกไปสู่ทะเลสากลนะครับแต่ถ้าเกิดเดินเกมนี้พลาดเขมรเดินเกมนี้พลาดเนี่ยความตึงเครียดก็จะเกิดขึ้นและอาจจะขยายตัวส่งผลต่อการลงทุนการค้าและภาพลักษณ์ของภูมิภาคนี้นั่นหมายความว่าถ้าไทยกับเวียดนามแม่งแตะมือกันจริงๆการลงทุนในเขมรจะไม่มีอีกต่อไปและอาจจะมีการเพิ่มเติมคือเรื่องของการถอนการลงทุนนะครับมันก็มีพวกนักวิเคราะห์หลายคนเลยนะครับที่ผมไปดูข่าวมาเนี่ยนะครับก็ตั้งข้อสังเกตว่าเขมรมีความสำคัญทางด้านเชิงยุทธศาสตร์เพราะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชายฝั่งติดอยู่กับอ่าวไทยและมีโครงการพัฒนาโครงการพื้นฐานที่มาจากจีนเนี่ยเป็นจำนวนมากแต่ตอนนี้จีนยุติการช่วยเหลือในการลงทุนต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับจีนกับเวียดนามจีนกับเวียดนามนี่กำลังเดินหน้านะครับเข้าสู่โครงการ ซี แอล วี กับสปป.ลาวดังนั้นเนี่ยนะครับการเคลื่อนไหวของประเทศไทยและเวียดนามจึงอาจจะถูกมองได้สองมุม จริงไหมครับมุมแรกเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือการป้องกันผลประโยชน์ของตัวเองนี่แน่นอนธรรมดาพื้นฐานแต่มุมที่สองเนี่ยคือการจัดสมดุลอำนาจทางภูมิภาคนี้ ซึ่งนะครับต้องจับตาดูในเรื่องของการเจรจาระดับทวิภาคีและพหุภาคี นะครับในทวิภาคีเราก็มีเรื่องเราก็มีเวียมีเขมรมีเวียดนามมีสปป.ลาวแต่พหุภาคีนี้อาจจะมีจีนสหรัฐหรือ สิงคโปร์มาเลเข้ามาร่วมด้วยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อาจจะเข้ามาร่วมด้วยในส่วนของพหุภาคีว่าเราจะกำหนดทิศทางนะครับจะเดินทางไปทางไหนกันเพราะว่าในยุคที่ เศรษฐกิจบนโลกใบนี้มันพูดง่ายๆว่าหลายประเทศก็แม่งก็ขาดทุนบ้างนะ จี ดี พี ตกต่ำบ้างแม้กระทั่งอเมริกาเองก็โดนนะครับเขาเรียกว่ามันเปราะบางสำหรับโลกใบนี้แต่เส้นทางทางทะเลมันคือหัวใจสำคัญทางของการค้าอย่างกรณีกรีนแลนด์เนี่ยที่อเมริกาอ้างว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาต้องการแค่เปลี่ยนเส้นทางการเดินเรือเพื่อประหยัด save cost ของเขาอะไรประมาณนั้นฉะนั้นความสำคัญทางการเดินเรือมันจะมีความสำคัญมากแต่ถ้าเกิดสมมติว่าหากความร่วมมือระหว่างไทยกับเวียดนาม แน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับเขมรอาจจะต้องนะครับเร่งสร้างความมั่นใจทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงโดยการเจรจากับไทยนะครับแล้วก็เจรจากับเวียดนามแต่ยังไงก็ดีนี่นะครับการปิดทางออกทางทะเลในทางกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องทำง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะทุกประเทศนะครับมีสิทธิ์ในการเดินเรืออันนี้ตามหลักกฎหมายของสหประชาชาตินะครับหรือ UNCLOS นี่นะครับก็พูดง่ายๆก็มีทุกประเทศมีสิทธิ์การเดินเรือหมดตามหลักกฎหมายทะเลของเขาดังนั้นคำว่าปิดทางออกเนี่ย อาจจะหมายถึงแรงกดดันทางยุทธศาสตร์หรือมากกว่า การปิดกั้นจริงๆในทางกฎหมายฉะนั้นเกมนี้เนี่ยนะครับจึงไม่ใช่เป็นแค่เกมธรรมดานะครับมันจึงไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าเขมรเขาจริงๆผมคิดว่าเขมรเขาอาจจะเตรียมตัวมาดีซะด้วยซ้ำนะครับเขาถึงยอมไปลงนามในปฏิญญาอันโครสนะครับแต่เกมนี้คือเกมเจรจา เกมที่จะล็อกเขมรเข้ามาคุยกับเราเกมที่เราจะสร้างภาพลักษณ์ร่วมกับทางเวียดนาม แต่ถ้าไทยกับเวียดนามจับมือกันแน่นๆนะครับเขมรก็ต้องออกมาเล่นหมากอย่างชนิดนี้เรียกว่าต้องสมยอมถ้าไม่ก้มหัวยอมก็ต้องเดินเกมอย่างระมัดระวังเพราะผลพวงมันจะกระทบต่อเขมรแน่นอนนะครับและสุดท้ายนี่นะครับทะเลอ่าวไทยจะกลายเป็นเวทีความร่วมมือนะครับหรืออาจจะเป็นสนามแข่งขันทางด้านยุทธศาสตร์ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ ผู้นำในแต่ละภูมิภาคเช่นอาจจะตกอาจจะต้องอยู่ในความเอ่อเขาเรียกว่าการตัดสินใจของคุณอนุทินการตัดสินใจของเหงียนโกทักหรืออะไรต่อมีอะไรนี่นะครับก็ ต้องพิจารณากันให้ดีนี่มันไม่ใช่แค่ข่าววันนี้นะครับไอ้เรื่องที่ไทยกับเวียดนามที่จะปิดทะเลกันเนี่ยไม่ใช่แค่ข่าววันนี้นะแต่ผมกำลังจะบอกว่านี่มันคือหมากกระดานที่จะต้องยืนกันยาวๆนะครับ และที่สุดคำถามสำคัญก็คือใครจะอ่านเกมนี้ขาดใครจะพลาดจังหวะนี้ไปเอาละครับฝากติดตามตอนต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเราบีบมันอะไรมาหลายอย่างเราบีบมันไม่ได้วันนี้เราจะบีบมันก๊อกสุดท้ายขอบคุณเวียดนามที่สะกิดเตือนไทยให้มาเจรจากันเรื่องนี้ ถ้าเราปิดและเขมรออกไปทะเลไม่ได้ขับวนในทะเลของตัวเองแต่ออกไปที่ทะเลสากลไม่ได้นั่นหมายความว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั่นคือการถอนการลงทุนซึ่งเขมรมีปัญหาคนตกงานในประเทศร่วมสองล้านคนแล้วนะครับเอาละครับพี่น้องมีความเห็นอย่างไรคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าตอนต่อไปสวัสดีครับ